กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเรียสาวลาวคือเก่าเนาะป้าติโทพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เกิดมาเนาะน้องเดียก็เพิ่งรู้เนาะว่าจังหวัดหรือว่าบ้านที่น้องเดียอยู่นี่เคยเป็นหนึ่งในไทยหรือว่าเคยเป็นจังหวัดที่อยู่ในไทยมาก่อนเนาะซึ่งน้องเดียบ่เคยรู้เลยเนาะว่าว่าสถานที่ที่น้องเดียอยู่นี่ก็เคยอ่าเป็นหนึ่งในไทยมาก่อนเนาะซึ่งก็รู้สึกดีใจเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่าคลิปวิดีโอนี้ก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อที่จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อเนาะถ้าเกิดน้องเดียเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปยังพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เจ้าของช่องนำเด้อไปตอนนี้น้องเดียจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยเนาะเดี๋ยวจังมาเสนอทีหลังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจังไดไป
สวัสดีครับ ในอดีตนั้นประเทศไทยของเราเคยเสียดินแดนจังหวัดมาหลายต่อหลายครั้ง ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับจังหวัดที่เคยเป็นของไทย แต่ได้เสียดินแดนให้กับต่างชาติไปแล้ว ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ไปชมเลยครับ จังหวัดพระตะบอง จังหวัดพระตะบองเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลังสิ้นสุดกรณีพิพาทอินโดจีนไทยฝรั่งเศส ไทยได้ดินแดนส่วนที่เรียกว่าเขมรส่วนในและลาวฝั่งขวาของแม่น้ำโขงคืน จึงได้ประกาศจัดตั้งจังหวัดขึ้นใหม่ในดินแดนเหล่านี้ สี่ จังหวัด หนึ่งในนั้นคือจังหวัดพระตะบอง และได้แบ่งการปกครองออกเป็น เจ็ด อำเภอตามประกาศเรื่องตั้งอำเภอ ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการกำหนดให้มีตราประจำจังหวัด โดยกรมศิลปากรให้ใช้ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพญาโคตบองนั่นเอง ในส่วนของการเสียดินแดน ไทยได้เสียให้กับอินโดจีนของฝรั่งเศสในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และอีกครั้งระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังจากที่ไทยยึดคืนมาได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จังหวัดได้ถูกยุบและกลับไปเป็นของกัมพูชาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พื้นที่ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชา จังหวัดนครจำปาสัก จังหวัดนครจำปาสักเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดที่ประเทศไทยได้ดินแดนคืนจากฝรั่งเศสในช่วงพ.ศ. สองพันสี่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยยกท้องที่การปกครองเมืองจำปาสักซึ่งเดิมขึ้นอยู่กับมณฑลอุบลราชธานีในสมัยรัชกาลที่ห้า และตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยต้องส่งดินแดนดังกล่าวให้แก่ฝรั่งเศส ซึ่งปกครองประเทศลาวในขณะนั้น ภายหลังเมื่อประเทศลาวได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสแล้ว พื้นที่ดังกล่าวจึงได้ยกขึ้นเป็นแขวงจำปาสักของลาวในปัจจุบันอันหนึ่งพื้นที่ของจังหวัดนี้ยังกินอาณาบริเวณพื้นที่ส่วนหนึ่งของจังหวัดสตึงแตรง และพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดพระวิหารในประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนี้ด้วย กรมศิลปากรได้กำหนดให้จังหวัดจำปาสักใช้ตราประจำจังหวัดเป็นรูปปราสาทวัดภูอันเป็นโบราณสถานสำคัญของเมืองจำปาสักอย่างไรก็ตามในหนังสือตราประทับจังหวัดของกรมศิลปากรพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่สอง ไม่ได้ลงพิมพ์รูปตราดังกล่าวไว้ด้วย เมื่อแรกตั้งจังหวัดนั้นได้แบ่งการปกครองออกเป็นหกอำเภอตามประกาศเรื่องตั้งอำเภอลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จังหวัดพิบูลสงคราม จังหวัดพิบูลสงครามเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดที่ประเทศไทยได้ดินแดนคืนจากฝรั่งเศสในช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยยกท้องที่การปกครองเสียมราฐขึ้นเป็นจังหวัด ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยต้องส่งดินแดนจังหวัดพิบูลสงครามคืนให้แก่ฝรั่งเศส ซึ่งปกครองประเทศกัมพูชาอยู่ในขณะนั้นปัจจุบันคือจังหวัดเสียมราฐ จังหวัดอุดรมีชัย และจังหวัดบันทายมีชัยในประเทศกัมพูชา พื้นที่ของจังหวัดนี้เดิมอยู่ในมณฑลบูรพาในสมัยรัชกาลที่ห้า และตกอยู่ภายใต้ความปกครองของฝรั่งเศส เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก่อนได้ดินแดนคืนจากฝรั่งเศสในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยชื่อจังหวัดพิบูลสงครามตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่จอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้น ทั้งนี้ยังปรากฏว่ามีการสร้างอนุสาวรีย์ไก่ขาวกลางปีก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจอมพลแปลกไว้เป็นอนุสรณ์ของจังหวัดนี้ เมื่อมีการกำหนดให้มีตราประจำจังหวัดทั่วประเทศ กรมศิลปากรก็ได้นำอนุสาวรีย์ดังกล่าวมาผูกเป็นรูปตราประจำจังหวัดไว้ด้วยส่วนชื่ออำเภอต่างๆที่ตั้งขึ้นในทั้งสี่จังหวัดที่ได้คืนมาจากฝรั่งเศสนั้น ส่วนหนึ่งตั้งชื่อตามบุคคลที่มีบทบาทอย่างสูงในการรบสงครามอินโดจีน อย่างไรก็ตามในการได้ดินแดนเสียมราฐคืนมาเป็นจังหวัดพิบูลสงครามนั้น นครวัดยังคงอยู่ในเขตของฝรั่งเศส และปราสาทบันทายศรี แม้ตามเส้นแบ่งเขตแดนจะอยู่ในเขตจังหวัดพิบูลสงคราม แต่ฝรั่งเศสได้ขอให้ขีดวงล้อมให้ดินแดนที่ตั้งของปราสาทบันทายศรีเป็นของฝรั่งเศสตามเดิม โดยมีฝ่ายญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้เห็นชอบตามคำร้องขอของฝรั่งเศส ปราสาททั้งสองจึงไม่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อแรกตั้งจังหวัดนั้นได้แบ่งการปกครองออกเป็น หก อำเภอตามประกาศเรื่องตั้งอำเภอ ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จังหวัดลานช้างหรือล้านช้าง จังหวัดลานช้างบางทีก็เรียกว่าจังหวัดล้านช้าง เป็นหนึ่งในสี่จังหวัดที่ประเทศไทยได้ดินแดนคืนจากฝรั่งเศสในช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยยกท้องที่ดินแดนลาวฝั่งขวาแม่น้ำโขงตรงข้ามกับเมืองหลวงพระบาง ขึ้นเป็นจังหวัด เดิมพื้นที่นี้ขึ้นอยู่กับมณฑลพายัพในสมัยรัชกาลที่ห้า และตกอยู่ภายใต้ความปกครองของฝรั่งเศสเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมกันกับเมืองจำปาสัก ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยต้องส่งดินแดนนี้คืนให้แก่ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ปกครองประเทศลาวในขณะนั้น ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวนี้คือแขวงชัยบุรี และเมืองจอมเพชร แขวงหลวงพระบางของประเทศลาว กรมศิลปากรได้กำหนดให้จังหวัดลานช้าง ใช้ตราประจำจังหวัดเป็นรูปช้างหลายตัว ยืนอยู่กลางลานกว้าง โดยคิดรูปตราจากความหมายของชื่อจังหวัดที่แปลว่า ดินแดนที่มีช้างจำนวนมาก จังหวัดลานช้าง ได้แบ่งการปกครองออกเป็น หก อำเภอตามประกาศเรื่องตั้งอำเภอ ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จังหวัดปัจจันตคีรีเขต จังหวัดปัจจันตคีรีเขต เป็นเมืองเดิมของราชอาณาจักรสยามในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นเมืองหน้าด่านทางชายฝั่งทะเลตะวันออก ที่มีความสำคัญเทียบเท่าจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดในอดีต มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะกง เขตจังหวัดเกาะกงในประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน แต่เดิมมาเกาะกงเป็นจังหวัดของราชอาณาจักรเขมร แต่มาถึงสมัยที่เขมรตกเป็นประเทศสลาดอยู่ในอำนาจของสยาม พระเจ้ากรุงสยามก็มีพระบรมราชโองการให้ตั้งเกาะกงให้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองตราด เป็นเมืองที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเมืองคู่กับเมืองประจวบคีรีขันธ์ อยู่ในแนวเส้นรุ้งเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงศึกษาวิทยาการด้านดาราศาสตร์ จนถึงทรงสามารถคำนวณสุริยคราสเต็มดวงได้แม่นยำ ในการนี้ทรงตระหนักถึงความสำคัญทางยุทธศาสตร์แห่งการป้องกันอ่าวสยามเป็นอย่างดี เมืองปันจันตะคีรีเขตจึงได้ปรับปรุงจากทางการไทยให้เป็นสเตชันทหารเรือต่อมา จากนั้นได้เกิดกรณีขัดแย้งกับฝรั่งเศสเมื่อรศหนึ่ง ร้อยสิบสอง ฝรั่งเศสเข้ายึดเมืองจันทบุรีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก เพื่อบีบคั้นเอาผลประโยชน์จากไทยให้มากที่สุด การเจรจาเพื่อขอคืนเมืองจันทบุรี ยืดเยื้อมาถึงกลางเดือนกันยายน พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ฝรั่งเศสยื่นเงื่อนไขขอดินแดนชายทะเลของไทย ตั้งแต่ตราดเกาะช้าง เกาะกง พระตะบอง และเสียมราช ฝ่ายไทยปฏิเสธ ฝรั่งเศสจึงยื่นเงื่อนไขใหม่ โดยขอตราดกับเกาะกงแทนจันทบุรี ในที่สุดไทยต้องยอมยกเมืองตราดและปันจันตะคีรีเขตให้แก่ฝรั่งเศส ทหารฝรั่งเศสจึงถอนออกจากเมืองจันทบุรี ฝรั่งเศสรู้ว่าไทยเดือดร้อนใจเรื่องเมืองตราด ในขณะที่ฝรั่งเศสก็ไม่ค่อยพอใจที่จะรับตราดไว้ เพราะไม่คุ้มกับรายจ่ายและการลงทุนของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสจึงขอแลกเมืองตราดกับมณฑลบูรพาของไทยจึงได้มีการทำสนธิสัญญาต่อกัน โดยรัฐบาลสยามยอมยกดินแดนเมืองพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพลให้แก่ฝรั่งเศส รัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านช้าง เมืองตราดกับเกาะทั้งหลาย ภายใต้แหลมลิงไปถึงเกาะกูดให้แก่กรุงสยาม จะเห็นได้ว่าการคืนเมืองตราดครั้งนี้ ฝรั่งเศสไม่ได้ยกเมืองปันจันตะคีรีเขตที่ได้ไปพร้อมเมืองตราดคืนให้ด้วย เมืองปันจันตะคีรีเขตหรือเกาะกงจึงไม่ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สหรัฐไทยเดิม สหรัฐไทยเดิม หรือแคว้นสหรัฐไทยใหญ่ คือดินแดนทางภาคเหนือของประเทศไทย มีอาณาเขตรวมดินแดนของรัฐฉานอันได้แก่เชียงตุงและเมืองพาน ส่วนพื้นที่ปกครองทางทหาร แต่ไม่ได้รวมเป็นแคว้นสหรัฐไทยเดิมคือรัฐกยา จนไปถึงครึ่งใต้ของเมืองมันดาเลในประเทศพม่า สหรัฐไทยเดิมเคยเป็นอดีตเขตการปกครองเสมือนจังหวัดของประเทศไทยช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก่อนที่จะคืนดินแดนดังกล่าวแก่สหประชาชาติในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองหลังสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นแพ้สงคราม ไทยจำเป็นต้องส่งมอบรัฐเชียงตุง รัฐกยา และรัฐเมืองพานให้กับกองพลอินเดียที่เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รัฐบาลไทยได้คืนดินแดนส่วนนี้ให้กับสหประชาชาติ และวันเดียวกันนั้น ได้มีการประกาศจากกรมบัญชาการกองทัพใหญ่ ว่ามีการเปลี่ยนชื่อสหรัฐไทยเดิม เปลี่ยนกลับเป็นแคว้นสหรัฐไทยใหญ่ตามเดิมโดยให้เหตุผลว่าประกาศเก่านั้นไร้ผลและยกเลิกเสีย จนวันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ไทยได้ตกลงทำสัญญาที่เรียกว่าสัญญาความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อเลิกสถานะสงครามระหว่างไทยกับสัมพันธมิตรประกอบด้วยสัญญา ยี่สิบสี่ ข้อเป็นอันสิ้นสุดการครอบครองดินแดนสหรัฐไทยเดิมซึ่งหลังจากนี้อังกฤษได้เข้ามามีบทบาทในการผนวกดินแดนนี้เข้ากับประเทศพม่าในเวลาต่อมา สี่รัฐมาลัย สี่รัฐมาลัยคืออดีตเขตการปกครองหนึ่งที่เคยเป็นของประเทศไทยอันประกอบด้วยรัฐกลันตันตรังกานูไซบุรีและปะลิตซึ่งปัจจุบันทั้งหมดตั้งอยู่ทางตอนเหนือในอธิปไตยของประเทศมาเลเซียเมื่อเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาเกิดขึ้นไทยได้รับดินแดนส่วนนี้คืนจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้ลงนามยอมรับว่าดินแดนส่วนนี้เป็นของไทยส่งมอบวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมรัฐมาลัยที่อังกฤษเคยแย่งชิงไปจากไทยจึงตกมาอยู่ในครอบครองของไทยอีกครั้งรัฐบาลไทยได้ส่งข้าหลวงใหญ่ทหารไปประจำทุกรัฐในสี่รัฐมาลัยโดยขึ้นตรงต่อผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดหลังสิ้นสุดสงครามไทยต้องส่งมอบดินแดนส่วนนี้คืนอังกฤษโดยข้าหลวงใหญ่ประจำสี่รัฐมาลัยได้ทำพิธีมอบสี่รัฐมาลัยคืนให้กับฝ่ายทหารอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หนึ่ง มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีตกลงทำสัญญาที่เรียกว่าความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อเลิกสถานะสงครามระหว่างไทยกับสัมพันธมิตรประกอบด้วยสัญญา ยี่สิบสี่ ข้อเน้นเรื่องการถอนกำลังทหารออกจากสหรัฐไทยเดิมและสี่รัฐมาลัยการคืนดินแดนให้กับอังกฤษและไทยต้องส่งข้าวจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านตันให้กับอังกฤษโดยไม่คิดมูลค่าการครอบครองสี่รัฐมาลัยของไทยเป็นอันสิ้นสุดลง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของ
ป๊าดหลังจากที่ได้รับชมแล้วเนาะน้องเดียก็เพิ่งรู้เนาะว่า อ่าจังหวัดหรือว่าแขวงจำปาสักที่น้องเดียอยู่เนาะหนึ่งในนี้เคยเป็นเคยอ่าเป็น <coughs> เคยร่วมกับไทยมาก่อนหรือว่าเคยเป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วคลิปวิดีโอนี้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วเป็นจั่งใด <coughs> สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะเนื่องจากว่าเป็นหวัดแห้งพ่อแม่พี่น้องแบบ เอ่ออากาศหนาวเดี๋ยวเป็นหวัดโดดหั้นนะพ่อแม่พี่น้องอ่า ถ้า เอฟ ซี มีความคิดเห็นแนวไรก็สามารถมิ่นเข้ามาหลายเนาะแล้วน้องเดียจะขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเดียแน่เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีบ๊ายบาย